สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่ามีคนเขาไปเข้าไปชมคลิปที่แม่ได้ไปวัดพิชัยญาติแล้วแม่บอกว่า
อืม
ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปเข้าร่วมฟังที่พระปาฏิโมกข์ตอนวันพระใหญ่
อืม
ทีนี้หนูไม่ได้เข้าไปฟังด้วยหนูก็เลยจะมาถามแม่อีกรอบนึงแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ฟัง คลิปในวันนั้นจะได้
อืม
ขอความกระจ่างเนาะ
อืม
แม่จ๋า
เรื่องการฟังพระปาฏิโมกข์เนี่ย ตั้งแต่แม่ ตั้งแต่แม่บวชมา รักษาศีลมาเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยแม่ว่าการประชุมกันฟังพระปาฏิโมกข์ของพระสงฆ์อ่ะมันเป็นความประเสริฐ
ค่ะ
เพราะพระสงฆ์นำพระวินัยมาเป็นศาสดาเพื่อทบทวนในสิ่งที่ท่านรักษาศีล227ข้อ
ค่ะ
แล้วก็แม่ก็มีโอกาสดูแลถวายน้ำปานะถวาย ทุกอย่างที่เป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำตลอดมาแล้วก็ โดยความรู้สึกแม่คิดว่า ไม่ใช่โดยความรู้สึกนะ ที่แม่ไปนั่งฟังเองแม่ว่า อานุภาพแห่งพระธรรมวินัยมันทำให้เรา เข้าใจในเรื่องของ ความหมดจด แล้วก็ความประเสริฐของ พระรัตนตรัย
ค่ะ
คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็การมีวาสนาเข้าไปได้ยินได้เห็นได้ฟังอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเป็น วาสนาของเรานะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ เราเกิดมา ฟังความได้ ไร้เดียงสาหรือไม่ไร้เดียงสาจนถึงชีวิตปัจจุบันเนี่ย เราเคยล่วงเกินพระรัตนตรัยบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
หากเราเคยล่วงเกินแม่ก็อยากให้เข้าไปฟัง เพื่อขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เคยล่วงเกินไว้
ค่ะ
เพราะว่าพระท่านสำรวมระวังใน ศีลปาฏิโมกข์
ค่ะ
ท่านสำรวมระวังแล้วเรา เข้าไปมีโอกาสฟังเราก็ไปขออโหสิกรรมกับพระรัตนตรัย
ค่ะ
หากพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเคยมีกรรมล่วงเกินด้วยกายวาจาใจเราก็เป็นตัวแทนปู่ย่าตายายขออโหสิกรรม อันนี้มันเป็นอุบายนะเป็นอุบายทำให้เรา ไม่ล่วงเกินแล้วก็ไม่จับจ้วง
ค่ะ
ถ้าเรา เห็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่เราไม่พอใจเราต้องคิดไว้เสมอว่ามัน พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเราไม่ควรไปแตะต้องนะคะ
ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะแล้วก็ทีนี้อย่างหนูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเข้าไปนั่งฟังในโบสถ์น่าจะไม่ได้เพราะว่าเขามี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในโบสถ์ลูกเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปในโบสถ์เลย
ค่ะ ค่ะ
เรานั่งตรงไหนก็ได้ที่เราได้ยินเสียง
อ๋อรอบโบสถ์ได้
เดินใช่เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลยตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หน้าที่ของฆราวาส
ค่ะ
แต่แม่เนี่ย ที่แม่ ต้องบอกว่าแม่สนใจเรื่องพระปาฏิโมกข์มากเพราะว่า พรรษาที่สองลูกชายแม่สวดพระปาฏิโมกข์
ค่ะ
กับพระ คู่กันนะคะ
ค่ะ
พระทองดำกับพระนาสวดพระปาฏิโมกข์กำลังซ้อมกันเนี่ยแล้วแม่เข้าไปนั่งทำสมาธิแล้วแม่ได้ฟังแม่รู้สึกว่าพลังของพระธรรมอ่ะมันมาก
ค่ะ
ทำให้แม่เข้าใจว่าทุกคนที่มีโอกาสได้ยินเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นวาสนา เราก็น้อมถวายวาสนาที่เราได้มาฟัง
ค่ะ
ได้ยินได้ฟังได้เห็นเนี่ยเป็นพุทธบูชาหากข้าพเจ้าหรือหากข้าพระพุทธเจ้าเคยล่วงเกิน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกายวาจาใจ ขอ พระผู้มีพระภาคเจ้าจงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับอันนี้ค่ะ แม่ว่ามัน
ค่ะ
เราทำบ่อยๆมันจะทำให้เราสำรวมระวังในเรื่องของ การเข้าไม่เข้าไปล่วงเกินนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะแม่วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวถ้ามีคำถามอื่นมาเดี๋ยวหนูมาถามแม่ใหม่นะ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะรบกวนอีกนิดนึงค่ะหนูลืมถามไปว่า เราต้องเริ่มฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ต้องเริ่ม ฟังตั้งแต่ต้นจนจบก่อนจะฟังก็เข้าไปสมาทานศีลห้าก่อน
ค่ะ
อยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละสมาทานศีลห้า ให้ตัวเราหมดจดนะให้ตัวเราหมดจดแล้วเราก็ฟัง เพราะว่า บางทีการล่วงเกินพระรัตนตรัยมันทำให้เราทำมาหากินไม่เจริญเนาะ
ค่ะ
นี่การที่เราจะ ปรับ ฟัง ปรับจิตปรับใจฟังพระธรรมอย่างประเสริฐเนี้ยจิตเราก็ต้องผ่องใสด้วยความประเสริฐของศีลด้วย
ค่ะ
ก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ พอ ท่านเริ่มสวดเราได้ยินปุ๊บเราก็ ข้าพระพุทธเจ้า ชื่อนี้นามสกุลนี้
นี่คืออธิษฐานในใจเหรอคะ
มี ใช่มีวัฒนาได้ฟังได้เห็นความประเสริฐของพระรัตนตรัย ได้เห็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ มาประชุมร่วมกันด้วยความสามัคคี ขอความประเสริฐเหล่านี้จงส่งผล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ค่ะก็คืออธิษฐานแบบนี้วนๆไป
อันเนี้ย อธิษฐานไปเรื่อยๆค่ะทำอธิคือการ อธิษฐานเนี่ยมันเป็นอุบายให้ใจ ไม่ตกไปในอกุศล
อืมเป็นอุบายหนึ่งอย่างที่ทำให้เรามีสติในการฟัง
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ คือ ที่สิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์เนี่ยบางที เราไปล่วงเกิน โดยที่เรา ไม่เข้าใจเนอะ
เหมือนล่วงเกินโดยไม่รู้
ใช่ถ้าพูดออกไปเป็นวจีกรรม
ค่ะ ถ้าคิดในใจเป็นมโนกรรม
ไอ้วจีกรรมเนี่ยพอส่งเสียงออกไปทำให้คนอื่นทุกข์เรารับกรรมด้วย3เท่า
ค่ะ
มโนกรรมพอเราคิดปุ๊บ คนอื่นไม่ได้รับกรรมแต่เราจะทุกข์
คุณมองในใจเหรอคะแม่
ใช่ เราพอเราคิดปุ๊บเป็นมโนกรรมเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนี้ อย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลมาเป็นความทุกข์ของเราโดยเราไม่รู้สาเหตุว่าเราทุกข์เรื่องอะไร
ค่ะ
เนี่ยการกระทำเราคงไม่เข้าไป การกระทำเนี่ยศีล5ข้อนะหนูข้อหนึ่งไม่พากายไปเบียดเบียน สัตว์หรือมนุษย์ด้วยกาย นะด้วยการกระทำ
ค่ะ
ข้อสอง ไม่ไปลักทรัพย์ด้วยกายเหมือนกันด้วยการกระทำเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้อสาม ไม่ไปประพฤติผิดทางกามด้วยกายเหมือนกัน
ค่ะ
ข้อสี่ ไม่พาวาจาไปจับจ้วงไข่
ค่ะ
ก็ด้วยกายเหมือนกัน
ค่ะ
ข้อห้าไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยสิ่งมึนเมาให้ขาดสติเพราะถ้าขาดสติไปมันก็ทำได้หมดทุกข้อในศีลห้าข้อ
ค่ะ
ศีลห้ามันเป็นความปกติของมนุษย์นะแต่เรายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราจะทำความเข้าใจว่า เราจะมีศีลที่หมดจดแล้วเราก็จะไปฟังพระปาฏิโมกข์ที่เป็นความประเสริฐ
ค่ะ
เมื่อผู้ฟังบริสุทธิ์นะ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ใน227ท่านบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ที่จริงมันไม่ใช่หน้าที่แม่หรอกแต่แม่คิดว่าสิ่งที่แม่ได้ทุกคนก็ควรจะมีส่วนในสิ่งที่แม่ได้ด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็อนุโมทนานะคะที่หนูถาม
ค่ะอนุโมทนาค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งที่สองนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ